สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับฟาร์มหอยปัง หอยโข่งใต้นะครับ <coughs> วันนี้พามาดูหอยปังสีทองนะครับผม เนื้อจะทองนะครับ แต่เปลือกไม่ทองครับ เพิ่งไข่ได้รังเดียวเองนะครับผม ครับ สองตัว ก็มีไม่เยอะครับ ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ นี่ครับ กำลังเดินนะครับ ก็เพิ่ง โอ้ย บอกเป็นภาษาอีสานนะครับ เพิ่งไข่นะครับ หัวแต่ไข่ได้ฮังเดียวนะครับ ก็ฟักลงในบ่อนี่นะครับ แต่ว่าสิรอดปูบ่ครับ ปูหลายๆ นะครับ ปูหลาย ก็รอดก็ส่วนหน่อยนะครับ ไข่แค่ฮังเดียวนะครับ แต่ว่าผสมพันธุ์กันดูนะครับ แต่ว่าบ่ไข่นะครับ มันเลยฤดูกาลไข่แล้วครับ เดี๋ยวผ่านหน้าหนาวไป เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เขาบังคับไข่นะครับ อันนี้เป็นเม็ดนี่คือบำรุงด้วยหัวอาหารปลานะครับผม นี่ครับ พามาเบิ่ง พามาชมนะครับ เดี๋ยวรอตอนต่อไปครับผม